ในขณะที่เราจิตตก เราต้องส่งความสุขให้ผู้อื่น เราเห็นผู้อื่นมีความสุข เราเห็นผู้อื่นเขายิ้ม ตรงนั้นแหละ เป็นสิ่งที่เราได้รับ การเยียวยาจิตใจ ต้องอยู่กับสิ่งที่อ่อนโยน กับสัตว์เป็นเพื่อน กับธรรมชาติที่สวยงาม กับขอพรจากพระ ขออย่าให้จิตใจ toxic เลย ขอให้เข้ม